ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับผมครับ วันนี้เราก็มีไม้ สวยๆนะครับผมมาแบ่งปันนะครับ ที่เห็นนี้อยู่ในกระถาง8นะครับผมกระถาง8นะฮะ เป็นก็แม่พันธุ์แล้วนะครับผมนะครับ ไม่เหลือความเขียวเลยครับนะ ก็ได้มานานแล้วครับผม ฮาร์ดบีทครับผมนะฮะ หัวน่าจะใหญ่แล้วครับผม ครับเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผม ฮาร์ดบีทก็ยังเล่นอยู่แพงนะครับผมแต่ผมจะปล่อยให้ถูกๆนะครับคลิปนี้นะครับ ค่าจะส่งนะครับค่าจะส่งนะฮะ ก็ ขออีกสักคลิปนะครับผมนะครับ ค่าจะส่ง30 บาทนะครับผม นะฮะ ต้องค่อยๆแจ้งครับผมเดี๋ยวก็จะตื่นตระหนกครับผมนะฮะค่าจะส่ง ผมยังคงคิดเหมา30 บาทนะครับผม F สัก2ต้น3ต้น10ต้น20ต้น100ต้นก็ยัง30 บาทอยู่ครับผมสำหรับท่านที่โอนนะครับ แต่สำหรับท่านที่สะดวกปลายทางก็จะ มูลค่า50 บาทนะครับผมนะฮะฮาร์ดบีทกระถางนี้ปล่อยอยู่ที่950นะครับผมนะ แม่พันธุ์ครับกระถาง8ครับผม950 บาทนะฮะ สงสัยไม่ได้ตังค์แน่เลย เอาเถอะ <laughs> ครับ เอาไปที่700แล้วกันนะครับผม ถูกที่สุดในโลกครับผม ก็ลอง search ดูนะฮะ ถูกที่สุดในโลกครับฮาร์ดบีท ก็ผมว่าน่าจะผ่าได้ประมาณสัก แม่ แค่เดานะผมว่า10ขึ้นมานะ ฮาร์ดบีทกระถาง4ก็ยังอยู่ที่400-500เนาะ อันนี้ก็เรียนตามความจริงครับ ถัง8ไปเลยครับผม700 บาทนะครับผม เอาไปเถอะ อ่ะต่อมาก็เป็น ไม้เหลืองครับผม วันนี้มีงานหน่อนะครับผมงานหน่อนะครับงานหน่อนะครับ2กระถางนะครับ2กระถางที่อยู่ต่อหน้านะครับผมเลือกเอานะครับผมนะฮะ กระถางละ350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับ เป็นบับเบิ้ลซีนะครับผมบับเบิ้ลซีนะครับขอโทษทีหยอกหยอกครับผมศิลาแผงนะฮะศิลาแผงแยกหน่อนะครับผมนะครับศิลาแผงแยกหน่อนะครับผมนะฮะ นะครับ350 บาทนะครับผม ถูกที่สุดในโลกครับผมต่อมาเป็น ดาราแผงพื้นดำนะครับผมดำม่วงนะฮะนะครับผมได้มาในนามเลกาซี่แผงนะครับผม ว่าไปนู่นนะครับผมจริงนะครับผมก็ไม่ได้ พูดเล่นนะครับ <laughs> พูดจริงนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีเลกาซี่เข้ามาใหม่ๆดันมีเลกาซี่แผงพื้นดำมานะครับคือจะพื้นดำม่วงนะครับผม นะฮะแล้วก็จะป้ายเขียว เขียวแบบแก่ๆ นะ นึกออกไหมลูกค้าก็ได้100 บาทครับผมกระถาง 5.5 นะครับผม ยังไม่ได้คืนทุนต้นแม่เลยลูกค้า ขายไปเรื่อยๆครับ ครับโตก็ขาย พอหน้าขี้เหร่เราก็เอามาแม่มาขาย หน้าทำท่าว่าจะแบบว้าวๆเราก็เอามาขายแบ่ง100 บาทครับผมนะครับ ดาราแผงนะฮะ ต่อมาก็เป็นรักเอยแยกหน่อนะครับ40 บาทนะครับผมอุ้ยแพงไปละมั้ง <laughs> นะครับรักเอยแต่ส่วนใหญ่จะด่างอะไรนะเขาเรียกว่าด่างขาวเนาะ ของผมด่างเหลืองอะ แม่รออะครับผมเฮ้ย นะ หน่อครับผม40 บาทนะครับตัวไวนะฮะทันใจคุณลูกค้าหน่อละ40 บาทนะครับ ใบเบี้ยไม่ต้องไปถือสานะครับผม ล่อกันหลอดใหม่กันเลยดีกว่านะครับลากเดินดีทะลุ ทะลุ ทะลุใจเลยครับผมกระถางละ40 บาทนะครับผมต่อมาก็เป็นชิ้นผ่านะครับผมนะครับ แม่เดียวกันนะลูกค้า แม่เดียวกันนะของผมเหลืองนะบอกให้นะ ของผมเหลืองฮะ โอ้ยแต่ก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวมันก็เหลืองเนาะ <laughs> แต่มันหน้าโคตรหล่อเลยครับผมแม่นี้ครับผมนะฮะ30 บาทนะครับผมเอาไปอีกต้นนึง ทยอยปล่อยครับผม นะฮะ คนไหนไม่ทันก็อย่าคิดว่าจะผิดหวังนะครับ นะก็พอมีอยู่นะแต่ก็เนี้ยเราก็ไม่อยากจะเอามาแบบหลายๆต้นนะเพราะว่าเดี๋ยว มัน ถ้าใครไม่ทันก็ถามผมได้นะเหลืออีกไหม30 บาทนะครับผมรักเอ่ยนะฮะ ต่อมาก็เป็น เทพสายลุงนะครับผมไอ้ที่เห็นว่าเผือกเนี่ยเป็นหลอดที่ใบที่2นะลูกค้าใบใหม่มันฮับเครื่องฮับเครื่องครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะฮะ เทพสายลุงนะครับผม นี่หลอดใหม่นะลูกค้า นะครับนะ30 บาทนะครับผมขายแพงไปกลับขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ ท่านผู้ฟังนะฮะ อันนี้เป็น เยี่ยมตะวันนะครับผม เยี่ยมตะวันผมไม่แน่ใจว่ามันมีหน้าแข้งหรือเปล่า เนาะ ไอตัวนี้มันมีหน้าแข้งเฉยเลยดูดิ นะ ไอที่ว่าเห็นแปลกๆเนี่ยผมถึงเอามานะครับผมไม่ใช่ไม้ทำเองนะไม้ F มา คือ F มาไม่เอากำไรหรอกครับผมนะครับเอามาแบบเอามาเท่ๆครับผมเพราะว่าไม้เราไม่มีเราก็เอาไม้ F มาผสมนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เบื่อนะครับผมนะฮะ <laughs> นะครับอันนี้สวยแปลกนะครับผมไม่ใช่ปราสาทเพชรนะ แล้วดันมีแข้งอีก เขาชื่อเยี่ยมตะวันครับผมนะครับ ก็เอาไป120 บาทนะครับผม ต่อมานะครับอันนี้ก็ ไม่ได้ไม้ทำเองครับผมทองเศรษฐีเอ้า จู่ๆทองเศรษฐีหลอดใหม่ มีกาบเฉยเลยงงครับงงนะก็เป็นความแปลกนะครับผมนะครับถ้าไงก็ สวนข้างบ้านเนี่ยนะครับผมเขาผ่าทองเศรษฐีไม่ใช่ทองสยามอันนี้ทองเศรษฐีนะครับผม150 บาทนะครับผมทองเศรษฐีกระถางนี้นะครับผม ก็ยังขายกันอยู่หลายตังค์อยู่ครับผม อันนี้ไม้ผมเอาไว้เลี้ยงแบบ นอกตู้ไปแล้วนะจู่ๆขึ้นมานะครับผมน้องมีนามว่า หัวน่าจะใหญ่แล้วลูกค้าเนาะดูดิไม้ใบแบบเริ่มแผลบเลยไม้มีหน้าแข้งนะ หน้าแข้งออกจะหลุดหลุดนิดๆนะครับผม นะครับ น้องมีนามว่ามณีนาคราชนะครับผมเอาไปที่40 บาทนะครับผม จะ30 บาทก็ เกรงใจหัวดูที่หัวเขานูนออกมาเลยนะครับ นะแต่ก่อนน้องอยู่กระถาง8นะผมเอาไปใส่กระถาง4นะครับน้องไม่ค่อยพอใจก็เลย หายหน้าไปเลยแล้วก็จู่ๆก็แอบขึ้นมาอีกนะเอาไป40 บาทนะครับมณีนาคราชนะครับผม เอาต่อมาเป็นไม้ของท่านอาจารย์วิรัตนะครับเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กยันโตนะครับผมนะครับได้แค่นี้แล้วครับผมนะฮะ ก็ผมเห็นว่าไม้ ครูบาอาจารย์ก็เอาเข้ามาที่สวนนะฮะแล้วเดี๋ยวมันทำจำนวนเอาจริงๆเห็นอย่างเงี้ยนะน้องออกดอกไปแล้วนะเขาเรียกน้องสุดนะครับผมน้องสุดนะฮะโอ้โหม่วง ม่วงดีจริงๆแล้วขึ้นมาใหม่นะกำลังม่วงม่วงอีกแล้วนะครับผมนะครับก็เอาไป50 บาทนะครับผมนะฮะผมเอามา50 บาทตั้งแต่จูเนียร์อย่างเงี้ยครับผมนะฮะคุณลูกค้า แล้วก็เลี้ยงจนออกดอกแล้วก็ซุดไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่หัวน่าจะ แต่คงไม่ถึงกระถาง4แล้วลูกค้าเพราะตอนนี้น้องอยู่ในกระถาง5นะครับผม ก็หัวครับนะครับผมครับ ครับกระถางนิดนะฮะก็50 บาทครับผม ครับคำพูดใดก็ ทะลึ่งตึงตังไปก็กราบขอประทานอภัยนะครับผมนะฮะ อ่ะ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ด นะครับ เป็นแยกหน่อนะครับผมมีอยู่ 2-3 หน่อแต่หน่อนี้สวยสุดเลยเอามาให้คุณลูกค้า ได้รับไปเลี้ยงนะครับผม150 บาทนะครับผมนะครับ นะฮะ หอกทองนะครับผมแล้วก็ด่างออกชมพูนะครับผมแล้วก็มีเม็ดสีนะครับผม เป็นลูกตะเสงนะครับผมนะครับ หลานยามาครับผมนะฮะก็เอาไป150 บาทนะครับผมไม้แยกหน่อไม้เมล็ดแยกหน่ออันนี้ไม้มีชื่อครับผมนะครับ น้องมีนามว่า ปิ่นสายลุงนะครับผมปิ่นสายลุงนะครับเป็นแยกหน่อนะครับผมมีอยู่2หน่อนะครับผมนะหน่อนี้150 บาทนะครับผมหน่อนี้เอาไป100 บาทนะครับผมปิ่นสายลุง ก็เป็นใบหอกที่เล่นหลายสีครับผมนะครับเป็นไม้ ด่างว่างั้นฮะไม้ด่างนะครับผม ใครอยากดูต้นแม่ก็ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะลูกค้าไม่ได้เอามาไม่ได้ติดเอาติดมาครับผมนะครับ150 บาทไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อ100 บาทปิ่นสายลุงนะครับผมนะฮะ ครับ อันนี้จะคล้ายๆกับไอ อัศนีนาคสุวรรณนะครับผมนะครับเป็นไม้ที่ด่างเหลืองแยกหน่อออกมานะครับผมนะฮะต้นแม่ผมผ่าไปแล้วนะผ่าไปแล้วนะครับผมนะครับอันนี้เป็นอัศนีวสันต์นะครับไม่ใช่อัศนีนาคสุวรรณนะครับนะครับ ครับวาจาใด พูดจาอะไรไปกราบขอทานอภัยนะครับผมนะฮะบางทีไม่สุภาพนะฮะแต่ก็เน้นจริงใจครับผมนะครับ ครับ อันนี้เหลืองแท้ครับผมนะครับ เป็นหน่อด้วยนะครับผมนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วยังตัวกระเปียกอยู่เลย นี่โตเป็นหนุ่มแล้วลูกค้า นะครับ เอาไป450 บาทนะครับผมนะครับอย่าไปตั้งใกล้กับอัศนีนาคสุวรรณนะครับผมหลงเลยแหละนะครับผมจำเขาไม่ได้เลย ว่าไปนู่น อ่ะมาแยกหน่อยนะครับผม ครับหายไป3 วันนะลูกค้าบางทีก็เหงาปากเหมือนกันครับ อันนี้ไม้แยกหน่อนะเป็นเศรษฐีปีชวดนะครับผม150 บาทเอาไปไวๆดีกว่า นะเวลาก็ เดี๋ยวพาแม่บ้านไปตลาดนั่นเลยฮะ ครับ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ลืมชื่ออีกแล้ว มันออปติมัสหรือว่าซับประสานมั้ยเนี่ย ป้ายมันหลุดด้วย นะ เอาตามนั้นแหละเอาราคาแล้วกันนะครับผมเอาราคาไปนะครับผม550 บาทนะครับผม550 บาทนะครับผมนะครับ ซับประสานแล้วกันนะครับผมนะ งงดิ อ่ะอันนี้จำได้ครับผมแยกหน่อมาได้2 วันแล้วนะครับมี2 ใบนะอีกใบนึงเป็นใบเพียกนะครับผมใบเพียก อันนี้หลอดใหม่เขาไม่เพียกครับผมนะครับแต่ก็โอ้โหดูนะ ลูกค้า เนาะ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงนะครับไม่ใช่ออปติมัสนะครับผมนะครับ นะลูกค้า อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผม250 บาทเอาตรงๆนะกระถางนี้ ผ่าได้ประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับผม3 ชิ้นขึ้นแล้วกันนะเอาไปผ่าเลย เอาจริงๆลูกค้า ไม่เชื่อไปรื้อดูหัวเลยครับผมนะฮะ ผมเลี้ยงแล้วมันซุดเข้าใจไหมลูกค้าเลี้ยงแล้วมันซุดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่โอ้โหตกใจเลยครับผม ไอ้ห่านี่มัน อะไรอะ ผมเหมือนอะไรตัวแล้วเกิน250นะลูกค้าใบเดียว250นะครับผมเทพจัดครับผมในอำเภอบอกอ่ะ อันนี้ก็เป็น อะไรอะศิลาแผง ศิลาแผงนะศิลาแผง ศิลาหุ้มทองแผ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 ง750 บาทคือยิ่งอยู่ก็ยิ่งใหญ่ ก็จริงเนาะ แล้วก็ยิ่งสวยครับผม โอ้โหเนาะ โอ้โหสวยจริงๆยอมรับ750 บาทกระถาง666นะฮะ ต่อมาก็เป็น ไม้ใบหอกนะครับผมไม้ใบหอกกระถางนี้นะครับผมเป็นแยกหน่อนะครับผมหลอดใหม่เนี่ยผมรับประกันว่า ด่างขี้แตกขี้แตเลยนะครับผมแต่ไม่เผือกครับผมนะครับกระถางนี้นะครับไม้ด่างกระถางนี้นะครับผม นะสอนปักอกนะครับผมนะครับ โอ้ ว่าไป150 บาทลูกค้า150 บาทนะครับผมแต่อันนี้เป็นสอนพันนารายลูกค้า สอนพันนารายนะครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่นะครับของ พี่หมอนะครับผมนะได้มาอีกหนึ่งหน่อนะครับผม เฮ้ย ไม่รู้ ไม่ ได้ถือว่าไม่ได้พูดนะครับผมไม่แน่ใจนะ เป็นหน่อก็ดีไปครับผมจำไม่ได้ตอน F ครับสอนพันนารายนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมเอาไปที่450นะครับผมน้องยังกำลังเลี้ยงครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้ตัวใหม่ไปเลยนะครับผม ทองเขียว โอ้โห กว่าน้องจะเปิดให้เห็นนะว่าน้องนี่หล่อขั้นเทพเลยครับผมหลอดใหม่นะลูกค้าทองเขียวนะครับผมนะครับทองเขียว450 บาทไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะฮะ ทองเขียวนะครับผมนะฮะแต่จะไปเรียกเต็มชื่อเลยนะครับผมไม่สุภาพนะครับผมไอ้ทองเขียวนะครับผม เอาจริงนะเขาชื่อนั้นจริง ทำไมต้องตั้งชื่อเขาไอ้เลยนะขนาดไอ้หมื่นยังมีนะไอ้ทองเขียวจะอะไรจะไม่มี ครับอันนี้เป็นบอนใบหอกนะลูกค้าบอนใบหอกนะ น้องไม่ได้เผือกนะครับผมนะฮะแล้วน้องอายุเยอะแล้วนะครับผมอยู่กับผมมา4 เดือนลูกค้าแต่อยู่กับลูกค้าคนลูกเจ้าของอ่ะผมไม่แน่ใจ นะไม้โอ้ผ่านเมษายากจริงนะครับผมเพราะไม้ด่างดีนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับผมสอนปักอกนะครับผมว่าไปนู่นนะครับผมนะฮะกระถางเนี้ยหลอดใหม่มาแบบเหลืองเออเลยครับผมนะเหลืองพัดเทลซะด้วยนะครับกระถางเนี้ยไป250 บาทนะครับผมเห็นแต่หัวน้องนะครับผมไปรื้อดูได้นะครับผม อ่ะเกือบลืมนะไม้เฮียใช้นะครับผมนะ โห ตัวเนี้ยใครได้ไปอะนะ อันนี้ผมไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยนะครับผมเพราะว่าไม้ ของเฮียใช้นะเป็นใบหอกนะ ยังไงเสียแบบไม่ผิดหวังอะหมายถึงว่าผม <coughs> ก็ดูแล้วว่ากระถางเนี่ย โตขึ้นนะ โคตรเทพอะนะครับผมนะฮะ ไม้เป็นไม้พื้นเขียวปนดำนะครับผมแล้วก็จะเป็นด่างหลายสีนะฮะ โอ้โห เนาะลูกค้า น่าเลี้ยงจริง250 บาทนะครับผมไม้เฮียใช้เขาเรียกว่าสวนพลังใบชัยภูมินะครับผมอันนี้ขออนุญาตโปรโมทให้เฮียหน่อยนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดของอัษฎาวุธนะครับผมนะฮะ ผสมอยู่ตั้งแต่มาหน้าหนาวแล้วอันนี้แยกหน่อมาได้นะครับผมนะครับ น้องไม่มีนามนะครับผมนะครับน้องเป็นแยกหน่อนะครับผมนะครับเป็นลูกของเทวาสุวรรณนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมแยกหน่อลูกของเทวาสุวรรณนะครับผม นะ แล้วก็ มีมา2หน่อนะครับผม คืออยากจะรอหลอด2นะครับผมแต่ค่าไฟมาครับผมนะฮะ นะค่าไฟที่บ้านมา2บ้านเลยลูกค้านะเอาไป2หน่อนะไม้ด่างเหลืองนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีด่างครีมไข่ไก่ด้วยหรือเปล่านะครับผมนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นต้นแม่เขา <coughs> เอามีด่างครีมแบบนะมีเหลืองอย่างเดียวไม่พอมีครีมด้วยนะครับผมนะอันนี้อาจจะละไม้คล้ายกับอะไรนะ อะไรนะ มงคลปฐมแต่ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่นะครับผมเป็นลูกไม้เทวาสุวรรณนะครับผมนะครับเอาไปหน่อละ70 บาทนะครับผมหน่อละ70 บาทนะครับ คุยเยอะเจ็บคอเหมือนกันลูกค้า เอามาลังนี้นะครับผมนะครับลังนี้ บัวแก้วเอ้ยบัวแก้วเกสรบัว นะเป็นหน่อทั้งนั้นเลยนะเอาหน่อมาขาย มีอยู่3หน่อนะ เอาไปหน่อละ150 บาทนะครับผมนะ ปกติแต่ก่อนผมขายได้ราคาสูงนะ แต่นี้ขายไม่ได้ราคาสูงเพราะว่า มี เพื่อนๆนะฮะ ขายถูกก็เลยต้องขายตามกันนะเขาขายกันไม่เกิน250อะไรเงี้ยไม้กระถางนะใบหอกเราก็ขาย150เพื่อตัดราคาเขาเพราะงั้นนะ ว่าไปนู่นนี่นะกระถางละ150นะครับผมบัวอะไรวะ อะไร ผมลืมชื่อครับผมเอาใบหอกกระถางนี้แล้วกันไม้ด่างนะครับผม เดี๋ยวค่อยบอกชื่อนะครับผมผมลืมชื่อ อะไรเกสรนี่แหละครับผม หน่อละ150 บาทหน่อทั้งนั้นเลยลูกค้า ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นหน่อเหมือนกันนะครับ ไม่ชนะเมืองนนท์นะไม่ใช่เดสตินี่นะครับผมเป็นไม้เมล็ดลูกค้าเป็นไม้เมล็ดเหลืองทองคำ เลยนะครับผมและหน่อหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป 2,000 บาทนะครับผมนะครับหยอกหยอกครับผมขายเกินนั่นก็ ซื้อบ้านซื้อรถได้แล้วนะครับผมนะครับนะเรามาไม้ไม่มีชื่อเราก็ขายแค่ เอาไป หน่อนี้นะครับเอาไป 120 บาทนะครับผมเห็นแก่เหลืองมาครับผม โอ้โหถ้าเหลืองมาต้องตัวนี้ครับผมเป็นหน่อด้วยลูกค้าเป็นหน่อนะฮะเป็นหน่อด้วยนะครับผมเป็นหน่อนะโหเหลืองจริงนะลูกค้าไม่ได้แกล้งอวยนะครับผมเหลืองจริงๆแล้วก็ไม่ได้เหลืองเผือกนะครับผมนะครับ ก็ผมคิดว่า เขาน่าจะเป็นสุดรักนะลูกค้า ไม่คงไม่ใช่ไม้เมล็ดเนาะ นะอันนี้เราเอาตามประสบการณ์คุยกันนะครับแต่เหลืองมาลูกค้าเหลืองมานะครับผมเป็นหน่อด้วยหน่อด้วยขออยู่ที่99 บาทเอาหยอกหยอกครับขอ100นึงแล้วกันลูกค้านะจะเอาไปทำไมว่า99 บาทงง อ่ะอันนี้คือมงคลไก่ฟ้านะครับผมมงคลไก่ฟ้า ก็ยังแรงอยู่นะครับ ฟอร์มกระถาง4ก็ยังอยู่200 กว่าบาทนะครับผม อ่ะกระถางนี้เอาไปนะครับผมนะครับ100 บาทมงคลไก่ฟ้าใบจะยาวขึ้นเรื่อยแล้วก็จะด่างนะด่างแดงด่างอะไรขึ้นเรื่อยนะครับตอนนี้น้องน้องเป็นหน่อด้วยลูกค้านะ เรียนให้ทราบนะครับน้องเป็นหน่อนะครับ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดเล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ขุดด่างเนาะด่างออกม่วงๆนะลูกค้า จะชมพูมันก็ไม่ใช่นะครับผมนะครับก็ออกม่วงๆนะครับผมนะฮะ ก็ม่วงมาแรงเหลืองมาแรงนะครับผมครับเอารับน้องไปเลี้ยงนะครับผมอันนี้ไม่รู้แน่ใจว่าเป็นหน่อหรือเปล่า ก็ ไม้ เอาไป70 บาทนะครับผมนะครับ70 บาท อันนี้เป็นอีกกระถางนึงลูกค้าอันนี้ออกเหลืองทอง เหลืองทองส้มๆนะลูกค้าเหลืองทองส้มๆนะครับผม70 บาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมคือมีแม่อุ้มฝักคือยอดมงกุฎลูกค้าจำได้แล้ว70 บาทนะลูกค้านะครับผมอันนี้เป็น มะนาวโซดานะครับผมมะนาวโซดานะครับผม ไม่ใช่เดสตินี่นะครับผมไม่ใช่โวเคโนฟูจินะครับผมเป็นมะนาวโซดาเป็นไม้ของอาจารย์ปอนะครับผมเป็นผู้ผลิตเป็นผู้ตั้งชื่อนะครับผม มะนาวโซดาแล้วก็แดงโซดาสองอย่างที่ออกมาโด่งดังในสมัย ไหนอะสมัยก็ก่อนโวเคโนนิดนึงนะครับมะนาวโซดากับแดงโซดา นะฮะอันนี้เป็นมะนาวโซดาจะออกชมพู ถ้าเกิด แดงโซดาก็จะออกป้ายแดงนะครับผม ว่างั้นนะ กระถางนี้นะครับผมเป็นหน่อด้วยหน่อคิดอยู่ที่70 บาทนะครับผมมะนาวโซดานะฮะ อันนี้ก็หน่อแต่หน่อเล็กนิดนึงนะครับขออยู่ที่50 บาท50 บาทนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับผมสอนปักอกนะครับผมสอนปักอกนะฮะ สอนปักอก เป็นชื่อรอยเมื่อกี้นี่เองนะครับผมนะฮะไม้ด่างแดงครับเขียวเขียวออกน้ำตาลดำนะครับแล้วก็ป้ายแดงนะครับผมสอนปักอกนะครับผมเอาไปที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ ขายแพงไม่ได้ครับน้องอยู่เลย เอาราคานี้กันแล้วกัน อันนี้เป็นไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมนะครับ น้องอยู่ในกระถาง6แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นกระถาง4นะฮะเพื่อให้น้องเดินทางไปหาเจ้าของใหม่นะครับจะพูดทำไมวะ ก็พูดให้เข้าใจนะครับผมว่า น้องอยากไปแล้วนะ เดี๋ยวคุณลูกค้าไปรื้อดูหัวนะแล้วก็ทำจำนวนประมาณ 7-8 ชิ้นได้นะครับผมแต่อย่าผ่าใหญ่นะครับผมผ่าถ้าผ่าเล็กๆก็จะได้อยู่นะ น้องกระถางนี้นะครับผม ไม่มีชื่อนะลูกค้าได้มาไม่มีชื่อนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้ที่มีหน้าแข้งนะครับผมเอาไป70 บาทซื้อมา150ขาย70 บาท ก็พูดจริงๆนะครับผมอันนี้ก็ ไม้สุดตัวนะเวลาขึ้นมาใหม่มันเนาะมันด่างดีเนาะลูกค้านะแล้วเราก็เอา6ลง4แล้วก็ขายนะ แล้วก็ลดราคานะครับผมนะกระถางนี้เอาไปไม้ด่างนะฮะใบหอกกระถางนี้นะครับผมนะครับจริงๆน้องมีชื่อนะ ลืม ถางนี้นะครับผม70 บาทนะครับผมพูดอย่างมั่นใจเลยนะครับผม70 บาทอันนี้เป็นไม้เมล็ดแยกหน่อนะครับผมนะครับไม้เมล็ดแยกหน่อลูกค้าผมว่าจะรอใบสองนะครับไฟมาจริงนะลูกค้า เอาไปเถอะลูกค้ากระถางเนี่ยมีอนาคตนะครับผม ผมผสมเองนะครับผมจากศิลาหุ้มทองนะครับผมไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมั่งไม่รู้ไปโดนณเมืองนนท์ด้วยหรือเปล่านะฮะหนาวที่แล้วนะครับ ก็ นะ เอาตามนั้นนะไม่มีคำซีเว้าครับผมนะครับเอาไปที่70 บาทนะครับผมนะฮะ ลูกศิลานะครับผม ต่อมาก็ต้นสุดท้ายป่ะเนาะเดี๋ยวดู21 นาทีต้นสุดท้ายละ เป็นเจ้าจักรนะครับผมนะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับผม30 บาทนะครับผมนะครับเหลืองเฮ้อเลยหลอดใหม่นะครับเจ้าจักรพรรดินะครับผมนะฮะ30 บาทนะครับผมครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับคำพูดใดนะครับสะเทือนใจนะครับคุณลูกค้านะครับผมกราบขอประทานอภัยนะครับผมนะครับก็30 บาทเหมานะลูกค้าสำหรับท่านที่โอนนะครับผมนะฮะสำหรับท่านที่ปลายทางก็ เท่าไหร่ดีอะ50 บาทนั่นแหละพูดไปแล้วครับ ครับฝากทองเขียวด้วยนะครับผมหน้าเปิดบุ้มมาเลยปกติทองเขียวจะเปิดน้อยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เปิดยิ่งกว่าทองสยามอีกนะครับผมนะฮะแล้วไม่ใช่ทองสยามแผงนะทองสยามแผงจะใบแบบใบโพนะอันนี้ใบป้อมนะครับผมเกือบกลมนะครับผมนะครับแล้วก็สะดือเนี่ยสะดือจะเน้นไปทางศิลาหุ้มทองนะครับ ไอ้ทองเขียวเรียกซะเต็มชื่อเลยนะครับผมนี่หลอดใหม่นะ ครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับผมลิ้นแข็ง